สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยจะมาสอนท่าง่ายๆ บริหารขาให้ไร้เซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มกันนะคะ มาดูท่าแรกนะคะเป็น kettlebell deadlift นะคะ ก็ใช้ดัมเบลหรือบาร์เบลก็ได้นะคะ อันนี้จะไปแบบเร็วๆเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น sumo squat นะคะ ปลายเท้าจะชี้ออกด้านข้างลำตัวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น sumo deadlift นะคะ จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะ จะสังเกตได้ว่าพยายามเนี่ย ถ้าเป็นซูโม่ก็ปลายเท้าจะชี้ออกด้านนอก อันนี้ก็จะเป็น squat ปกตินะคะ อันนี้ก็จะ squat ก็จะได้ก้นกับต้นขาด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น lunge นะคะ ก็คืออันนี้ก็จะได้ต้นขาด้านหน้ากับต้นขาด้านหลังเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็กลับมาที่ squat นะคะ ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นการบริหารน่องนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะนางเอกบริหารก้นเลยนะคะ